แพทย์ใบรับรองแพทย์
ยังไม่ออก
บ่ได้เอาจ้ะเพราะว่าแพทย์เพิ่นสิส่งให้พวกตำรวจเองเลยนะจ้ะ นี่ประตูตัวนี้มันสิแง้มอยู่ประมาณนี้ มันสิเปิดเข้าไปนะ เปิดเข้าไปแล้วเพิ่น
ว่าแมวอยู่เทิง
มันก็เลยตึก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 ขึ้นมามันก็ดึงประตูเลยนะมือมันใส่ถุงมือมาอย่างดีเลย มันใส่ถุงมือดึงกระชากประตูสอง ได้หูแต่ว่าเพิ่นว่า
อืม ต่อยเขาต่อยบริเวณไหนฮะ
ค่ะ
เขาต่อยเข้าที่บริเวณไหน
ประตูบ้านเลยค่ะ
เหรอ เขาทำร้ายเราโดยการต่อยท้อง
ค่ะ ค่ะ
อืมต่อยที่ท้องเลย
คือว่าหนูนั่งทำการบ้านอยู่ค่ะในห้องคนหนึ่งคนเดียวแล้วก็
วันนี้คือมันตี
แบบว่า
ลบหรือย่างเป็น
หนูไม่มันวันนั้นฝนตกด้วยค่ะไม่มีใครแบบอยู่แถวๆข้างบ้านหรือแบบอันนี้ หนูอะนั่งทำการบ้านแล้วทีนี้ได้ยินเสียงแบบ เหมือนเสียงแมวเดินแบบข้างในเพดานบ้านค่ะ แล้วหนูก็ ไม่ได้เอะใจอะไรค่ะแล้วก็ มันแบบเดินหลายๆรอบหนูเลยแบบร้องว่า หนูร้องประมาณว่า ไอ้เหมียวเดินทำอะไรแถวนั้นแบบตรงนั้นแบบหนูทำการบ้านค่ะไม่มีสมาธิแล้วก็ทีเนี้ยผ่านไปประมาณ นิดนึงแล้วก็ได้ยินเสียงแบบคนเดินหนูเลยแบบเอะใจเลยลุกขึ้นยืนค่ะแล้วก็เห็นมือคนแบบงัดประตูค่ะ
อ๋อ
แล้วหนูก็ลุกขึ้นหันแบบหันหลังแบบมาดูพอดีแล้วก็แบบเขาก็เปิดประตูเข้ามาเลยค่ะ
อือฮึ
แล้วก็กระชากผมหนูแล้วก็ชกที่หน้าท้องหนึ่งทีแล้วหนูก็ล้มลงแบบล้มลงกับพื้นนะคะ
อือฮึ
แล้วก็อีกสักครู่หนูก็สลบไปไปตื่นอีกทีก็5 โมงเย็นเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ลักษณะคนร้ายแบบลักษณะแบบไหนฮะสูงใหญ่ท้วม
ค่ะตัวสูงสูงนิดๆค่ะแล้วก็แบบ เป็นผู้ชายแบบขาอ้วนค่ะ
อืมรูปร่างท้วม
ใส่ ค่ะใส่ชุดแบบมิดชิดหมดเลยค่ะไม่เห็นค่ะ
อือฮึ
หนูว่าน่าจะมาแบบขโมยของในบ้านไหมคะแบบแล้วได้ยินเสียงหนูแล้วแบบเขานึกเขาตกใจหรือเปล่าคะ
อืม
ค่ะเลยแบบเข้ามาแบบมาแล้วเห็นหนูแบบก็มาทำร้ายร่างกายแบบเนี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ได้ทำอะไรแบบนอกจากทำร้ายร่างกายนะคะแล้วก็แบบ ของอะไรในบ้านก็ไม่ได้หายค่ะ
อืม
ค่ะ
คือน้องเขาโทรบอกแม่ว่าแม่แม่กลับบ้านมาให้มาหน่อย เร็วๆหน่อยว่า หนู ไม่รู้ใครขึ้นบ้านตัวใหญ่ๆ ไอ้มากระชากผมหนูแล้วตีท้องหนูหนูก็สลบ แล้วแม่ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วแหละพอมาถึงน้องก็นั่งขดท้องอยู่เจ็บท้องบอกว่าเจ็บท้องเจ็บท้อง แม่ก็ถามว่าเป็นอะไรไหม มีใครทำอะไรไหมได้เห็นเขาได้ทำล่วงละเมิดอะไรไหมน้องบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ แม่ก็เลยพาน้องไปที่โรงพักเลย แม่ก็เลยถามว่ามันทำอะไรมั่งน้องบอกว่ามันกระชากผมมันเปิดมันใส่ถุงมือแล้วเปิดประตูเข้ามามันบอก แล้วกระชากผมหนูแล้วก็ตีเลยไอ้ตีท้องหนูหนูเจ็บมันบอกว่าหนูก็เลยสลบไปเลยไม่รู้สึกตัว